สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน พฤหัสนะฮะที่2นะครับมกราคม 2568 นะครับนี่เราเริ่ม 2568 แล้วนะครับ เป็นไงบ้างฮะวันนี้แต่ละท่านนะฮะ มีคนเขาดาวยังไม่ฟื้นเลยนะหรือบางคนแบบมาเที่ยวเต็มที่นะฮะ แต่แล้วแต่วัยนะครับบางวัยนี่ ก็เริ่มพอเริ่มอายุเยอะนะฮะบางคนก็พักผ่อนอยู่บ้านนะฮะใคร ไม่ได้ไปไหนบ้างนะฮะเขียนมาคุยกันบ้างนะฮะ อยู่บ้านนะฮะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับนะโอเคนะครับนะ แล้วแต่นะครับในภารกิจของแต่ละคนวันนี้ก็ ไม่มีเรื่องงามยามดีนะฮะทำสิ่งใดก็ระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะคลิปนี้จะลงนะครับคลิปนี้ลงในช่วง คืนวันที่1นะครับนะฮะมันยังเป็นคืนวันปีใหม่อยู่นะครับ ก็ทำจิตใจให้สบายกายใจนะ คิดอะไรทำอะไรก็ระมัดระวังกายใจเป็นพิเศษนะครับโอเคนะ เพราะว่าบางทีบางคนเขาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะฮะเขาก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลนะครับก็ทำจิตให้สบายโล่งโปร่งใจนะฮะส่วนใครที่ฟังคลิปนี้ฮะในวันพฤหัสที่2นะครับ ทำงานเนาะใช่ไหม น่าจะวันทำงานนี่นะ <coughs> โทษครับ ก็ระมัดระวังนะฮะบางคนทำงานแล้วนะฮะก็โอเคลุยนะครับเต็มที่ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับในช่วงปีนี้มีความคาดหวัง ว่าจะทำอะไรหลากหลายอย่างนะครับใน เรื่องงานเรื่องการหาเงินนะครับ ซึ่งบางคนได้ฟังข่าวเพื่อนๆได้ฟังข่าวพวกแบบที่เขาคุยกันไหมเศรษฐกิจต่างๆนะฮะว่าโอ้ปีนี้นี่ ย่ำแย่เลยนะสัญญาณบวกไม่ค่อยมีเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ต้องทำงานต่อไปถูกไหมฮะฉะนั้นช่วงปีนี้ก็ มองเรียงมองเรื่องของงานหรืออาชีพเสริมบางอย่างที่เราพอจะจัดสรรเวลาได้นะครับใครที่ ยังต้องการรายรับเยอะๆอยู่นะฮะก็มองให้บ้างนะครับผมมองว่า ปีนี้นะครับในดวงชะตามันก็บอกให้เห็นชัดเจนนะฮะดาวเสาร์ มันจะโคจรเจอดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์คือเงินนะครับศุกร์กับเสาร์เป็นศัตรูกันเพิ่งศุกร์เข้าว่าเสาร์แทรกไอ้ศุกร์กับเสาร์เจอทีไรนะครับมีปัญหาชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตปัญหาเรื่องของการเงินกันทุกทีนะฮะไม่ว่าจะเป็นดวงคนหรือดวงเมืองนะครับ ฉะนั้นปีนี้ก็มองหาช่องทางการเงิน พิเศษกันไว้บ้างนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จำเป็นต้องใช้เงินมากกว่าเดิมในช่วงปีนี้ ในหลายๆราศีนะฮะโอเคนะครับ ฟังไอ้เพิ่งท้อนะ แต่ว่า มันจะเป็นแบบนี้จริง บางคนกำลังเดินทางอยู่บนรถนะฮะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ แล้วก็ลองดู ขับรถต้องระมัดระวังเรื่องของ ปั๊มนะก็คือง่ายๆมีอะไรที่แบบปวดท้องอะไรก็ตามนะฮะลองมองเรื่องปั๊มบ้างนะฮะ วันก่อนผมเจอนะครับเดี๋ยวก่อนค่อยคุยนะฮะเดี๋ยวมีเลขและสีมงคลก่อนนะฮะเดี๋ยวลืมนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลข2นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข0นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข1นะครับ ก็เลขสุดท้ายนะฮะที่ใช้ดีเป็นพิเศษคือเลข8นะฮะเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข7นะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะสีต่อมาคือสีดำ และสีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือสีน้ำเงินครับส่วนสีที่เลี่ยงวันนี้คือสีม่วงนะครับซ้ายขวานี่เลือกขวานะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับโอเคนะฮะ ประมาณนี้ วันก่อนนะฮะขับรถมา <coughs> ปั๊มนะฮะเขามีคนเขาปวดท้องนะฮะมีปัญหาเรื่องท้องไส้นะฮะก็เลย จริงๆผมเลี้ยวเข้ามานะฮะไม่ได้แข่งกันนะคือแบบมาคู่กันนะฮะแล้วเข้าห้องน้ำแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำนะครับ กลางทาง แล้วเขาแบบ ท้องเสียไหมเขารีบเปิดประตูนะฮะออกมาแล้วก็ เข้าไปในห้องน้ำนะฮะมันเต็มนะฮะเขาเลยขอลัดคิวคือห้องน้ำเต็มนะมีคนยืนรอข้างหน้าด้วย ก็ขอลัดคิวนะฮะปึ้ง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 กดนะฮะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็ยอมฮะเพราะว่า ก็เลยยอมให้เข้าไปนะฮะ ก็ท้องเสียนะฮะ ไม่มีอะไรเล่าให้ฟังว่า บางทีปัญหาแล้วสักพักนะฮะผมก็ตั้งทำอะไร นั่งกินข้าวนะฮะข้างๆแถวๆในปั๊มนะครับ คนนี้เขาก็บ้านเนี่ยนะฮะท้องเสียเขาก็มานั่งนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาอดทนมา ครึ่งชั่วโมงนะฮะหาปั๊มไม่ได้นะครับแล้วก็รถมันติดอยู่นะครับ ในช่วงที่เขามานะฮะโอ้โหครึ่งชั่วโมงเรามานึกนะฮะเพื่อนๆเคยท้องเสียไหมแบบหนักๆเลยนะ นาที2นาทีมันนานแล้วนะว่าไหมแต่ครึ่งชั่วโมงนี่โอ้โหแบบถ้าจะเป็นลมเลยนะฮะเนี่ยครับเพราะฉะนั้น ดูเส้นทางดีๆนะฮะเห็นแล้วโอ้โหนางสาวกันนะ เคยนะฮะสมัยก่อนก็เคยปวดท้องมากเลยนะฮะว่าทรมานเลยโอเคนะครับแล้วก็มันมีดวงนี้ครับ จัดอันดับนะฮะ top five นะครับ top five ราศีปี68ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะหรือว่าลืมตาอ้าปากได้นะฮะมี5อันดับนะครับผมก็ไว้ใน playlist นะฮะ 1-5 มันดีขึ้นกว่าปี67นะครับผมเทียบปีต่อปี ไม่ได้เทียบแบบดีในรอบ10ปีนะฮะเพราะว่า เราบางทีเราก็ลืม ปี66เป็นไงปี65เป็นไงปี64เป็นไงปี63เป็นไง บางทีบางปีอาจจะดีมากๆก็ได้แต่บางทีเราก็ลืมไปถูกไหมฮะเราก็เทียบปีต่อปีเราเห็นภาพชัดดีว่า ปี68เนี่ยมันดีกว่าปีที่ผ่านมานะ เราจะได้เห็นภาพอ้อ ดีขึ้นบางคนปี67ดีนะ ดีมากๆก็จะดีขึ้นไปอีกนะแต่ถ้าใครที่ปี67ย่ำแย่แล้วนะฮะ แต่ถ้าอยู่ในคลิปเนี้ย ดีขึ้นกว่าเดิมสบายใจขึ้นบ้างแล้วนะครับเนี่ยฮะโอเคนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ใน5 list รายชื่อนะฮะของ5ราศีนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะไม่ดีนะฮะบางที อันนี้คือหมู่มากของแต่ราศีนะฮะก็จะอยู่ใน list นี้นะฮะแต่ของเราอาจจะอยู่ในกลุ่ม ราศีเดียวกันนี่แหละนะฮะแต่ราศีนี่แหละแต่ว่าอาจจะอยู่ในส่วนน้อยที่ดีขึ้นก็ได้นะฮะโอเคนะครับ วัน ในช่วงนี้นะฮะดาวต่างๆที่เขาโยกย้ายมันมีวันนี้ดาวย้ายอีกหนึ่งดวงนะฮะ คือดาวพุธนะครับสำคัญนะ ดาวพุธนี้เขาอยู่มรณะมาตั้งนานนะครับ มรณะดวงเมืองนะฮะมันก็มีเรื่องของการทะเลาะกันคุยกันเลื่อนไปเลื่อนมาเรื่องของเอกสารมีปัญหาเรื่องของการเจรจาติดขัดเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งอะไรเงี้ยมันดาวพุธคือปากวาจาการสื่อสารนะฮะ เขาจะโคจร ย้ายนะครับไปอยู่ในราศีธนู มันก็จะดีขึ้นนะฮะคนราศีธนูจะดีขึ้นนะฮะในเรื่องงานเรื่องความรัก คนราศี เมถุนก็จะโอเคฟื้นตัวหน่อยนะฮะทีนี้มันจะมีบางราศีแต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังไปถือว่าให้รู้ก่อนว่าถ้าดาวพุธคือวาจาการสื่อสาร อะไรต่างๆพอย้ายปุ๊บนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆ ตั้งใจจะทำอะไร ส่วนตัวจากนี้นะฮะในการติดต่อใครในการคุยกับใครในการเจรจาในการเริ่มในการยื่นเอกสาร มองแล้วก็เตรียมทำได้นะครับ มันหลุดจากมรณะในดวงเมืองแล้วนะฮะมันก็จะ มีความคืบหน้าในข่าวสารต่างๆได้ไวขึ้นกว่าเดิม ข่าวอะไรที่มันติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักนะฮะไม่สำเร็จสักทีหรือยื่นอนุมัติไป ยังไม่ส่งข่าวสักทีเนี่ยโอ้โหข่าวสารที่คุณเพื่อนๆรอเนี่ย มันจะไหลหลั่งปุ๊บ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 เลยนะฮะนี่ครับมันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นในข่าวสารต่างๆจากนี้ไปนะฮะรอคอยคำตอบรอคอยคำสั่งรอคอยการอนุมัติรอคอยการ เซ็นนะฮะอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะ เกิดขึ้นแต่นี้ไปอย่างรวดเร็วว่องไวนะครับก็จะได้เตรียมความพร้อม ในส่วนนี้ไว้แล้วก็มันก็จะสัมพันธ์เกี่ยวกับงาน หลายๆอย่างที่มันจะเริ่มสตาร์ทไวขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเพื่อนๆถ้า หลังจากปีใหม่มานะครับ อยู่ๆงานมันเข้ามา ต่อเนื่องแบบไม่ให้พักเลยนะเดี๋ยวจะงงนะฮะก็เตรียมความพร้อมเตรียมอารมณ์นี้ไว้ด้วยนะฮะโอเคนะครับ เพื่อนๆบางคนยังลางานอยู่เลย และจะกลับมาวันอาทิตย์นะครับบางคนวันอาทิตย์นะฮะ เพราะว่าลาวันพฤหัสศุกร์ถูกไหม ก็ เอาตามสะดวกนะฮะเดินทางปลอดภัยก็เต็มที่นะครับเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยนะฮะเราพักได้ก็พักนะฮะ คือพยายามทำงานเต็มที่แต่อย่าให้ถึงกับ จุดที่ เราทนไม่ไหวนะครับพยายามยืดหยุ่นนะฮะในการทำงาน การทำงานเหมือนกับการเดินทางไกลนะฮะถ้าเราวิ่งไม่หยุดเลยเป็นวิ่ง100 เมตรเลยนะฮะ เราจะหมดแรงก่อนนะครับฉะนั้นปีนี้ก็ ยืดหยุ่นนะในการทำงานนะฮะ พักบ้างอะไรบ้างนะ ทำงานเต็มที่บ้างบางช่วงก็พักแทรกเที่ยว พักผ่อนเจอคนที่รักไปทำบุญเติมพลังใจคือมันต้อง ยืดหยุ่นดีๆนะฮะในปีนี้เพราะว่าคนจะ ป่วยทางจิตเยอะมากนะครับทางใจทางอารมณ์เยอะมากนะครับ เราก็ดูแล คนของเราแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับโอเคฮะขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่ support ดูแลนะฮะเข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่มาเป็น member นะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆสิ่งที่ เราได้พบเจอกันนะครับ โอเคครับดูดวง12ราศีฮะ ชาวราศีมังกรครับกุมภ์แล้วก็ราศีมีนฮะเรื่องที่มังกรครับ วันนี้คนมังกรครับเป็นวันที่ดาวพระจันทร์โคจรทับนะฮะ มันมีข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือแบบมันมีพลังงานพิเศษนะฮะคือถ้ามี แบบอารมณ์เบื่อเซ็ง หรือบางทีทำงานวันแรกอารมณ์ไม่มานะฮะอันเนี้ยเดี๋ยว จะมีเครื่องปั๊มนะฮะให้เราทำงานได้ไวขึ้น สติสตางค์จะเข้ามามากขึ้น มีคนช่วยเหลือดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงาน จริงๆดาวพระจันทร์มันคือการสวิตดูแล take care ดูแลบริการ ฉะนั้นถ้าจะ ขอให้ใครช่วยเหลือเรื่องสำคัญสำคัญ ก็จะสำเร็จ การแก้ปัญหาการเคลียร์งานการจัดการงานเชิงรุกสำเร็จ การทำเรื่องสำคัญนะฮะในสิ่งที่ต้องทำในวันนี้เผื่อว่าต้องเดินทางต้องคุยงานหรือต้องไปไหนมาไหน ก็ประสบผลสำเร็จไปอย่างดีครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดี ในภารกิจที่ต้องทำนะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆ มันเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปเลยนะฮะ แต่เติมเรื่องของการเดินทางและการ เรียกว่าจับจ่ายใช้สอยในการซื้อของจุกจิกเยอะหน่อยนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าหมุนเงินได้มีข่าวดีเรื่องของเงินทองนะฮะ จังหวะดาวอย่างนี้ฮะในเรื่องของเงิน คือถ้าช่วงนี้ใครค้าขาย วันนี้ขายดีนะฮะอาจจะมีการทำการตลาดพิเศษ ก็ได้ ใครที่ไม่ได้ค้าขายวันนี้ ได้ซื้อของได้ของดีราคาที่พึงพอใจหรือของที่มีคุณภาพดีถือว่าน่าพอใจนะครับ ดาวเกี่ยวข้องเรื่องของความรัก ชุดนี้ครับ คนโสด มีเสน่ห์ มากๆนะฮะเพราะดาวพระจันทร์โคจรทับเล็งดาวอังคารนี่นะครับ มีเสน่ห์ความรักความใคร่มีแรงดึงดูด ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ เวลาพูดคุยอะไรกับใครวันนี้ก็ถือว่ามีความสุขนะครับในการจีบ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะ แต่ความรักวันนี้เป็น วันที่ความรักเด่นนะครับ พึ่งพาอาศัยให้ช่วยเหลือหรือว่าให้ทำอะไรให้ซื้อของ อะไรเงี้ยคือไหว้วานได้นะฮะ ก็ถือว่าวันนี้วันที่ดีนะครับ สำคัญอย่างหนึ่งฮะคือเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ ระวังกรดไหลย้อนร้อนในอาหาร ป่วยเพราะอาหารต้องบอกอย่างนี้นะครับ บางคนท้องผูกท้องเสีย ท่านนี้โดยสวครับคล้ายๆกันนะฮะ มีปัญหาเรื่องการลำตัวนะครับท้องผูกท้องเสีย ปวดหลังนะครับ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่ ดีเป็นพิเศษมีเรื่องอะไรที่ คุยแล้วสบายใจหรือมีกิจกรรมทำอะไรแล้วมีความสุขเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับโอเคต่อมาชาวราศี กุมนะฮะ กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้จะดูยุ่งๆหน่อย อะไรก็ไม่รู้ฮะมารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยครับ ต้องคิดต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ ต้องจัดการนะฮะหรือมีเรื่องอะไรที่ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะฮะ โดยรวมถือว่าเป็นวันที่เด่น ในเรื่องของการทำงานการเดินทางการแก้ปัญหา การเจรจา การทำงานเชิงรุก แต่ว่าวันนี้จะมีการเปลี่ยนแผน ตั้งใจไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ มีการเปลี่ยนแผนบางอย่างเล็กน้อยแต่ก็แก้เกมได้ดี ก็ถือว่าผลลัพธ์ต่างๆที่ทำ ในวันนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับ สำคัญข้อหนึ่งระวังของหายนะครับ พอเราสังเกตดูเรื่องของการเงินและทรัพย์สิน ช่วงนี้หรือว่าเนี่ยครับระวัง ข้อของบางอย่างสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังหรือว่า มีปัญหานะครับฉะนั้นระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะ จังหวะดาวมันดีในมุมของ การทำงานเชิงรุกนะครับผมลืมบอกว่าช่วงนี้เผื่อว่า ตั้งใจอะไรพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือเรื่องส่วนตัว สามารถลงมือทำในวันนี้ได้นะครับ เรื่องของแต่ว่าเรื่องเงินเตือนนิดนึงว่า ช่วงนี้รายจ่ายฉับพลันมานะครับ เจอของถูกใจถูกป้ายยา แต่ผมเชื่อว่าคนราศีกุม มีสติพร้อมนะฮะ รู้ว่าซื้อได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่ามันจะ พอดีพอดีเส้นลิมิตเลยนะฮะในการซื้อเนาะ เรื่องของความรักนะฮะ ทั้งโสดและไม่โสดต้องอดทนนะครับ จริงๆไม่เรียกอดทนก็ได้เพราะว่าถ้าราศีกุมเป็นคนที่ ไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยอะไรสักเท่าไหร่นะฮะจะเป็นคนที่พอจะแฟร์ๆนะครับในชีวิตคู่ชีวิตความรัก ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะ เจอบ้างไม่เจอบ้าง กับแฟนนะฮะหรือว่าต่างคนต่างยุ่งๆนะฮะหรือต่างคนต่างอาจจะ อยู่ใกล้กันแต่เขาก็ไม่ได้มา ช่วยเหลือดูแลนะฮะหรือว่าใส่ใจมากนักนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะดูต่างคนต่างมีภารกิจส่วนตัวของกันและกันไปนะฮะโอเคเนาะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ อันนี้น่าสนใจระวังโรคประจำตัว ใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้มันปะทุขึ้นมาได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วผมลืมเตือนอย่างหนึ่งว่า ระวังแฟนป่วยให้ไม่สบายนะฮะโอเคต่อมาท่านยีนอยสวครับ ปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อนนะครับ มีร่างกายไม่ค่อยสบายตัวนะฮะ ท่านมีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้วันดีครับ เผื่อว่านะครับในวันนี้ตั้งใจจะทำอะไรหรือไปไหนมาไหนด้วยกัน นะหรือว่าจะ อยู่ใกล้ชิดกันจะมีความสุขเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือว่าเนี้ย ดวงลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเป็นที่ชาร์จแบตให้กับเราเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาครับชาวราศีมีน เรื่องงานนะฮะภารกิจต่างๆวันนี้ความคืบหน้าเด่น ผลงานดีแก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้ จัดการเรื่องยากๆจะง่ายนะครับบางคนไม่ใช่งานเพราะว่ายังเที่ยวอยู่นะฮะบางคนยังเรียกว่ายังไม่กลับนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่มีอะไรแทรกด่วนไปพิเศษมีการ เปลี่ยนแผนบางอย่างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้มีอะไรน่ากังวล ข้อดีของนี่คือ 1 เดินทางปลอดภัย 2 อาจจะได้เจอคนที่ไม่เจอกันนานหรือว่า ได้ทานของอร่อยเรียกว่าได้ทานของที่ไม่ได้ทานมานานร่วมเหมือนการย้อนอดีตนะฮะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรที่ ทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับ หรือมีงานก็เคลียร์งานแล้วก็แก้ปัญหางานได้เป็นอย่างดีนะฮะ เรื่องของเงินทองช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายฉับพลันนะครับ อันนี้ต้องระวัง ไม่คิดว่าจะซื้อก็ซื้อ มีแรงกระตุ้นในเรื่องของการ ซื้อของถูกใจนะครับ ช่วงนี้ดาวอังคารโคจรตำแหน่งปุตตะเล็งดาวพระจันทร์อยู่มันหมายถึง ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของ ซื้อให้กับตัวเองซื้อให้คนที่รักซื้อของที่ถูกใจซื้อของที่ อยากได้ส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับแต่ว่าก็มันก็หมุนแล้วก็สามารถซื้อได้นะฮะแค่สบายใจอยู่นี้ได้นะครับจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดดวงเด่นนะครับ โสดคุยกับใครคนจะรู้สึกดีหรืออย่างน้อยจีบก็มีโอกาสสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับส่วนคนที่ มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักในช่วงนี้วันเด่น มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ดี คือดวงความรักมันเด่นเป็นพิเศษฉะนั้น ก็เหมาะกับการทำเรื่องอะไรด้วยกันนะครับทีนี้ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระวังกรดไหลย้อน ร้อนในแล้วก็ปวดหัวครับท่านในวัยสวครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะอาหารจะไม่ป่วยได้นะฮะต่อมาอย่างนะครับเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับวันนี้เป็นวันที่ดวงดีในการที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกัน หรือมีความสุขนะฮะในการที่อยู่ใกล้ชิดเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นนี่คือเรียกว่าที่ชาร์จแบตของเราเป็นอย่างดีนะฮะโอเคนะ ต่อมาครับดูบทสรุปครับชาวราศี มังกรฮะเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้มีความคืบหน้า ไปในทิศทางที่ดีขึ้นวันนี้จะมีการเปลี่ยนแผนอยู่เล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ซีเรียสครับ จังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการแก้ปัญหาเจรจาติดต่อต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนานาสำเร็จครับ วันนี้เป็นวันที่เด่นเรื่องของภารกิจต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ผลงานดีแก้ปัญหาการงานได้หรือว่า มีเรื่องไม่สบายใจสิ่งใดเดี๋ยวเคลียร์แก้ปัญหาจบไวนะครับ คือเป็นวันที่เราพร้อมจะสู้กับทุกอุปสรรคได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาคนราศีกุมฮะ เสน่ห์กุมเสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้น เรียกว่าสีสดใสใบหน้าสดใสครับเน้นความสดใสเป็นหลักเลยนะฮะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆวันนี้เป็น วันที่เด่นเรื่องของการเดินทางแต่จะมีการเปลี่ยนแผนการงานหรือแผนการเดินทางเล็กน้อย มีจังหวะได้ซื้อของถูกใจ ช่วงนี้มีเรียกว่าจะทำอะไรเดียวๆหน่อยนะฮะไม่เป็นไรครับ ถ้าไปไหนมาไหนคนเดียวหรือบางที มีเหตุที่ต้องคิดต้องแก้ปัญหาอะไรคนเดียวนะฮะไม่เป็นไร ช่วงนี้ราศีกุมสามารถทำหลายๆอย่างให้สำเร็จเสร็จสิ้นได้ อย่าไปเครียดนะครับกังวลเผื่อว่าตั้งใจ จะทำอะไรไปไหนที่ไหนอย่างไรกับใคร แต่ถ้ามันไม่ได้ดังใจช่างมันนะฮะ ทำในสิ่งที่มันต้องทำในแต่ละวันให้เรียบร้อยก็พอแล้วนะฮะโดยรวมถือว่านี้เป็นวันที่เด่นในเรื่องของภารกิจหรือว่าการแก้ปัญหานะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับชาวราศี มีนนะฮะสนีมีนเสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้น สีสดใสนะฮะใบหน้าก็สดใสเหมือนเดิมนะครับร่างกายกลิ่นหอมเปิดน้ำผักได้ยิ่งดี กิจกรรมภารกิจวันนี้มีเรื่องของการเดินทางระยะสั้น มีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย มีการซื้อของสำคัญซื้อของส่วนตัวหรือซื้อของให้กับ คนที่รักเป็นพิเศษเพราะวันนี้ เด่นเลยคือเรื่องของเงินทองนะฮะ แต่ว่าหมุนเงินได้นะฮะ มีโอกาสมีโชคลาภฟุกๆหรือว่ามีโอกาสได้ ของถูกใจนะครับมีคนช่วยเหลือ แล้วก็ มีข่าวดีนะฮะในสิ่งที่เราคอยบางที ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะครับมันเคลียร์แก้จบไวนะครับก็ถือว่าโดยรวมวันนี้เป็นวันที่ ทำอะไรก็ตาม มีข่าวดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับมีผลสำเร็จได้น่าพอใจนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะที่ฟังกลางคืนก็ นอนหลับมีความสุขครับที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดให้สำเร็จครับสิ่งดีๆจงเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ